เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบหกนาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จไปทรงเป็นประธานในงานวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นปีที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดณอาคารธรรมสถานมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยจังหวัดนครปฐมซึ่งมีพิธีทอดผ้าป่าเพื่อนำปัจจัยโดยเสด็จพระกุศลสมทบทุนการศึกษาสมเด็จพระสังฆราชเจ้าวาสนมหาเถระในพระสังฆราชูปถัมภ์สำหรับประทานแด่พระสงฆ์สามเณรนักศึกษาในระดับปริญญาตรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นประทานรางวัลคุณสัมปันโนแก่ผู้มีอุปการะคุณต่อมหาวิทยาลัยประธานรางวัลวิชาจรณสัมปันโนแก่บุคลากรดีเด่นพร้อมประทานทุนการศึกษาแด่พระสงฆ์สามเณรจำนวน สิบเก้า รูปและประทานของที่ระลึกแก่ผู้ร่วมโดยเสด็จพระกุศลแล้วได้ประทานพระสัมโมทนียกถา เวลา สิบหกนาฬิกาเจ็ดนาทีเสด็จไปยังชั้นหนึ่งอาคารอรไทยเทพกัญญามูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในโอกาสครบปีแห่งการก่อตั้งมหาวิมหามกุฏราชวิทยาลัยเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่เก้าและอุทิศถวายแด่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสและพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและพระกรุณาคุณขององค์บรมราชูปถัมภ์และองค์ประธานกำเนิดมหามกุฏราชวิทยาลัยและมูลนิธิ โดยมหามกุฏราชวิทยาลัยจัดตั้งในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก สำหรับมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดตั้งปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ดำเนินการดูแลรักษาจัดสรรผลประโยชน์โดยชอบด้วยกฎหมายและพระธรรมวินัยเพื่อบำรุงอุดหนุนการศึกษาพระปริยัติธรรมตลอดจนส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มั่นคงถาวรรวมทั้งช่วยเหลือกิจการอันเป็นสาธารณกุศลแด่พระภิกษุสามเณรและประชาชน โอกาสนี้ประทานทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาสถาบันการศึกษาต่างๆจำนวน สิบสี่ แห่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายเสวตเพชรนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่พลทหารกันตยศบินรีม และพลทหารอนุวัฒน์เหมรา เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดบริเวณหน้าบ้านพักในอำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญวันที่ หนึ่งถึงสิบแปด ตุลาคมนี้ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชวันที่หนึ่งและวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณวันวิสาและคุณเจษฎานะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิเพชรวงศ์ศิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ